คุณผู้ชมครับยังเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจอย่างมากครับสำหรับเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสนักเรียนทัศนศึกษาโดยเฉพาะประเด็นล่าสุดกับการออกมาเปิดรับบริจาคของโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีว่าการออกมาครั้งนี้เปิดรับบริจาคไปเพื่ออะไรจากเหตุการณ์ไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของนักเรียนในครั้งนี้นะครับพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงเสียพระราชหฤทัยเป็นอย่างยิ่งและทรงห่วงใยต่อเหตุการณ์อันนำมาซึ่งความเสียใจต่อครอบครัวของผู้สูญเสียอย่างไม่มีสิ่งใดทดแทนได้ด้วยน้ำพระหฤทัยที่ทรงห่วงใยนักเรียนที่ได้รับบาดเจ็บโดยเฉพาะเด็กเล็กที่ต้องประสบกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมทรงรับไว้เป็นคนไข้ในพระบรมราชานุเคราะห์รวมทั้งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพผู้เสียชีวิตไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์ด้วยขณะที่ภาครัฐเองก็มีการอนุมัติในหลักการให้การช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเหตุไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาโดยมีการมอบเงินเยียวยานะครับกรณีค่าทำศพให้รายละหนึ่งล้านบาทกรณีทุพพลภาพรายละ เจ็ดแสน บาทกรณีบาดเจ็บสาหัสรายละ สองแสน บาทส่วนบาดเจ็บเล็กน้อยรายละ หนึ่งแสน บาทแต่หลังจากเกิดเหตุการณ์โศกนาฏกรรมขึ้นครับเมื่อวานนี้ในเพจโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีก็มีการโพสต์ข้อความนะครับเป็นการเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือนักเรียนและครูที่ประสบเหตุไฟไหม้รถบัสนักศึกษาซึ่งก็บอกนะครับว่าจะนำเงินบริจาคตรงนี้ไปเยียวยาให้กับผู้ประสบเหตุต่อไปแน่นอนเลยครับว่าการออกมาโพสต์เพื่อเปิดรับบริจาคก็นำมาซึ่งกระแสวิจารณ์อย่างมากมายนะครับอย่างในเพจอีซอขยี้ข่าวก็ออกมาโพสต์ข้อความนะครับว่าเปิดเพื่อคนไข้ทุกเคสในหลวงทรงรับไว้ทั้งหมดเกาะคนตายแดกช่ำๆเลยโรงเรียนด้านเพจออยศรีและผองเผือกครับก็ออกมาโพสต์ข้อความว่าโรงเรียนวัดเขาพระยาสังฆารามเส้นอนุมัติทัศนศึกษาโหดเลือกบริษัทรถทัวร์คุณภาพต่ำเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมสะเทือนใจครั้งใหญ่ทำได้แค่โพสต์ขอรับบริจาคเงินเหรอคะขอโทษกับขอแสดงความรับผิดชอบทำเป็นไหมเรียกร้องให้ท่านผอ.โรงเรียนที่ลงสมัครเป็นกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอุทัยธานีก่อนจะไปขอพี่น้องมีหน้าที่อื่นเพิ่มเพื่อรับผิดชอบอยากให้ท่านออกมารับผิดชอบกับการอนุมัติและการที่โรงเรียนเลือกจัดจ้างรถคุณภาพต่ำจนเป็นเหตุให้เกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ครั้งนี้ก่อนค่ะและอยากฟังคำชี้แจงทั้งหมดรวมถึงชี้แจงเรื่องที่โรงเรียนรับบริจาคด้วยแต่ยังไม่ออกมาแสดงความเสียใจแต่อย่างใดขณะเดียวกันครับชาวเน็ตก็พร้อมใจกันนะครับไปตั้งคำถามว่าเจตนาในการเปิดรับบริจาคคืออะไรและเงินที่ได้มาจะมีการนำออกมาเปิดเผยยอดหรือไม่โปร่งใสแค่ไหนและในเมื่อทางภาครัฐมีมาตรการในการจ่ายเงินช่วยเหลือเยียวยาแต่ละครอบครัวอยู่แล้วทางโรงเรียนจะมาเปิดบัญชีรับบริจาคอีกเพื่ออะไร ซึ่งแน่นอนเลยครับว่าประเด็นนี้กลายเป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจและกำลังจะกลายเป็นประเด็นใหญ่โตจนล่าสุดนะครับทางด้านของนายธีรพัฒน์คัชมาศครับซึ่งเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดอุทัยธานีได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนถึงกรณีการเปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือเหยื่อเหตุเพลิงไหม้รถบัสทัศนศึกษาว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์โรงเรียนได้มีการเปิดบัญชีรับบริจาคใหม่ขึ้นมาเนื่องจากว่ามีประชาชนที่มีจิตศรัทธาอยากช่วยเหลือเหยื่อและครอบครัวผู้ประสบภัยนายธีรพัฒน์กล่าวต่อนะครับว่าแต่ทางจังหวัดเนี่ยเห็นว่าอาจมีการขัดต่อกฎหมายบางประการจึงได้พูดคุยกับทางโรงเรียนและดำเนินการเปิดเป็นบัญชีกลางของจังหวัดแทนเพื่อให้เป็นบัญชีหลักบัญชีเดียวสำหรับการรับบริจาคในช่วงแรกทางจังหวัดไม่ได้เปิดบัญชีรับบริจาคเองเพราะรัฐบาลทุกกระทรวงรวมถึงมูลนิธิต่างๆที่อยู่ในความดูแลของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระบรมวงศานุวงศ์ได้มีการประสานงานเข้ามาช่วยเหลือเยียวยาอยู่แล้วผู้ว่าอุทัยครับกล่าวด้วยนะครับว่าอย่างไรก็ตามผู้มีจิตศรัทธาจำนวนมากแสดงความประสงค์ที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยโดยตรงทางจังหวัดจึงตัดสินใจเปิดบัญชีนี้ขึ้นมาโดยให้เป็นบัญชีกลางเพียงบัญชีเดียวเพื่อป้องกันการถูกหลอกจากกลุ่มมิจฉาชีพที่มักฉวยโอกาสในสถานการณ์เช่นนี้ทำให้ประชาชนเกิดความสับสนและเสียหายการเปิดบัญชีรับบริจาคนี้เป็นการปรึกษาหารือระหว่างจังหวัดและโรงเรียนโดยมีจุดประสงค์เพื่อให้การบริจาคเป็นไปอย่างโปร่งใสและปลอดภัยเงินที่ได้มาทั้งหมดจะถูกนำไปช่วยเหลือและเยียวยาผู้ประสบภัยทุกบาททุกสตางค์นายธีรพัฒน์ยังกล่าวอีกนะครับว่าเข้าใจในกระแสสังคมที่อาจตั้งข้อสงสัยว่าทำไมจังหวัดต้องเปิดรับบริจาคทั้งที่มีหน่วยงานภาครัฐเข้ามาช่วยเหลืออยู่แล้วแต่นี่เป็นการตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนผู้มีจิตศรัทธาที่อยากช่วยเหลือโดยตรงและเป็นมาตรการป้องกันกลุ่มมิจฉาชีพสำหรับการเปิดบัญชีดังกล่าวทางจังหวัดจะเปิดรับบริจาคจนกว่ามองว่าไม่มีความจำเป็นแล้วจึงจะปิดบัญชีและยอดบริจาคจะถูกแจ้งให้ครอบครัวผู้ประสบภัยทุกครอบครัวทราบรวมถึงจะมีการจัดสรรเงินบริจาคอย่างเท่าเทียมกันทางจังหวัดเองก็ไม่ได้มีความต้องการที่จะเปิดบัญชีรับบริจาคไว้นานเกินความจำเป็นผู้ว่าอุทัยยังมีการกล่าวทิ้งท้ายนะครับว่าทางนี้หลังเกิดเหตุยังไม่ได้มีการพูดคุยกับทางผู้อำนวยการโรงเรียนมากนักเนื่องจากผู้อำนวยการยังคงมีภาระหน้าที่ในการจัดการเรื่องงานและอยู่ในสภาวะเสียใจเช่นเดียวกับทุกคน